ยายเอ้ยพ่อแม่เลี้ยงลูก6คนเลี้ยงมาได้ แต่ณขณะนี้ยายอยู่บ้านคนเดียวลูกเลี้ยงบ่ได้หาเหลียวแลบ่มีเงินบ่ส่งนะ เขาก็มาหาทีเขาก็ให้ทีเล็กๆน้อยๆไอ้คนน้อยกลับมาทียังขอค่าน้ำมันแม่กลับไปด้วยซ้ำ ดีใจเด้อดีใจนำแม่ผู้ที่มีลูกดูแลห่วงใย ลูกเข้าใจ และดูแลและอยู่ข้างสำหรับยายนี่เป็นคนอยู่ผู้เดียวนะอาศัยกินกับพี่กับน้องด้วยซ้ำนะในความทุกข์ใจ เหงาบ่เหงาเศร้าบ่เศร้า ไปวัดไปวาก็ทำใจ อธิษฐานทรงบนให้ลูกเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งไปบ่เคยแซงบ่เคยด่าสำหรับยายถึงลูก6คน แต่ก็หวังเด้อคิดฮอดเขา เขาก็โทรมาถามอยู่เขาก็ส่วนมากก็สิบอกว่าอันนู้นอันนี้อันนั้นยุ่งกับลูกกับหลานเนาะเพราะยายนี่อายุ75ปีนะเขาก็เนาะมีครอบครัวเข้าใจบ่ว่ากันนะฮะเรามีเงิน ป่วยเงินผู้เฒ่ากินแล้วก็พิการบวกเนาะก็พอได้จำพอได้ใส่แล้วก็มีลูกก็นานๆส่งมาให้แดเทียละพัน 2,000ก็พอได้หมุนเวียนไป ถึงได้บอกว่า น้อยใจคือกันนะกับความรู้สึก แต่สิ่งที่เป็นคือยายบ่มีเงินให้ลูกให้เต้าบ่มีสมบัติให้เขา ผู้ใดสิมานั่งเฝ้าเฮาในเมื่อเขาก็มีครอบครัวของเขา เรามีลูกมีหลานภาระใช้จ่ายเลี้ยงหลานสมัยนี้กะสุดนะเคยเลี้ยงหลานมาก่อนนะหลานลูกคนรองแต่พอเขาโตไปแล้วเขาก็แยกย้ายไปทำงานกรุงเทพกันเบิดเหงาละผู้เฒ่าน่ะเหงาแท้ๆพยายามรักษากายรักษาใจเจ้าของบ่ให้เจ็บให้ป่วยพยายามดูแลนะเพื่อที่บ่ได้เป็นภาระ ของลูกเต้าเพราะพอมาฟังเนาะ เขามาหาหรือว่านานๆมาทีหรือว่าโทรมาหาทีเนี่ยเขาก็จะพูดแต่ปัญหาของเขานะ บ่ได้คิดที่ว่าชวนเฮาไปอยู่นำเลยหรืออยากถอยหลังกลับมาอยู่เฮากับเฮานะมันก็เป็นเรื่องที่แอบน้ำตาไหลอยู่เรื่อยล่ะสำหรับผู้เฒ่ายายจ๋าเอ้ยเนาะเพราะว่าแม่ยายจ๋า72ยายฟัง เรื่องราวของโตมานี่ว่าซั่นเพิ่นว่านะ โตก็ยังดีว่าโตกับทรงเนาะน้องอยู่ทางบ้านก็เป็นผู้ดูแลบอกผู้เฒ่าให้ใจเย็นบุญหลายแล้วดีกว่ายายหลายยายนี่บ่มีไผเลย ป่วยก็เอาซื้อหยุกยามากินเนาะบางเทีก็เอิ้นหลานข้างบ้านแด ญาติกันแด่เบิ่งกันไป แต่ก็จะพูดกับลูกเสมอ บ่ต้องห่วงหรอก แม่อยู่ได้ แม่ลูกคนน้อยบอกว่า อยากกลับไปเลี้ยงนะ อยากกลับไปอยู่ด้วย แต่ว่าภาระทางนี้ก็สูง คำพูดของลูกสาวเนาะ บ่เป็นหยังดอก แม่อยู่ได้ ว่าซั่น แล้วหนึ่งสิ่งผู้เฒ่าหัวอกเดียวกัน ลูกชวนไปอยู่นำกรุงเทพฯก็บ่ไป เพราะความอึดอัด เคยไปอยู่กับเขาแล้ว ลูกหลานเขาเสียงดัง เฮาเข้าเขาบ่ได้ ไปจ่มเขา เขาก็รำคาญงานการของเขานำ ก็เลยต้องทำใจอยู่ ณ ขณะนี้ ยายขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆทุกคน สู้เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่านะ โอ้ย คุณยายเนาะ ลูกๆเต้าๆ ก็ให้หวนได้เด้อ ให้คิดถึง ถ้าเราบ่ไปเงินทองก็ต้องส่ง หกคนปานนั้นคนละพันเนาะ อันนี้ความคิดยายจ๋าเด้อ บ่มีหลายก็บ่เป็นหยัง หกคนปานนั้นคนละพัน คนละพันเนาะ อย่างน้อยก็ได้ 6,000 แล้ว ให้เพิ่นได้เยียวยา เอิ้นใส่คนทางข้างได้มาเบิ่งแยงเพิ่นเด้อ โอ้ย ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง สาเขียนส่งเสียงเข้ามาหาเด้ บ่ได้เขียน เก่งขนาดเนาะ แก้ง่วงแก้เหงาก็พอมีโทรศัพท์นี่แหละเพิ่นว่านะ ได้เบิ่งคนนั้นได้เบิ่งคนนี้ พอได้มีแฮงเหงาอยู่บ้านผู้เดียว สู้กันไปแม่เอ๋ย